สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Tarot by Jummy นะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตดวงนะคะของเพื่อนๆชาววันเสาร์กันนะคะ มาอัปเดตกันนะว่าดวงของเพื่อนๆชาววันเสาร์ในช่วงเดือนธันวาคม หกสาม นี้นะคะ ดวงของคุณนะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ทั้งในเรื่องของการงานนะคะ การเงินความรักนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาอัปเดตกันในคลิปนี้กันเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ เรามาขอดูนะคะ ไพ่พลังงานหลักของคุณนะคะ หนึ่งใบนะ ขอไพ่ Main Energy หลักนะคะ ของตัวคุณเพื่อนๆนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ หนึ่งใบ พลังงานหลักของคุณคือ Oh no the tower จะมีอะไรเกิดขึ้นน่ะ มันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ อาจจะแบบ เอ่อ อาจจะไม่ได้น่ากลัวนะคะ มันอาจจะเป็นการเตือนนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นเองนะ อาจจะต้องแบบว่า อ่า ระมัดระวังนะคะ ในการใช้ชีวิตให้มากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะ ทีนี้เรามาขอดูกันเลยดีกว่า ขอดูในเรื่องของการงานของเพื่อนๆนะคะ ห้าใบการงานของคุณนะคะ ในช่วงเดือนนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ ขอดูในเรื่องการงานหน่อยค่ะ ใบแรกเป็น The Moon นะคะ ใบที่สองเป็น The World สองถ้วยนะจ๊ะ Queen เหรียญนะคะ และ Justice นะคะ การงานนะคะของคุณเพื่อนๆนะจ๊ะ ในช่วงเดือนนี้นะ เหมือนกับว่ามันอาจจะเป็นการทำงานที่แบบ งานที่คุณทำอยู่อ่ะ มันเป็นงานที่คุณรักที่คุณชอบแหละ ที่คุณแบบมีความถนัดแหละ เออ มีใจรักในงานที่ทำอยู่นะ แต่ว่าลักษณะงานของคุณน่ะ มันอาจจะแบบคลุมเครือเนาะ ลักษณะงานขอบเขตของการทำงานนะคะ แบบว่า job description ของคุณนะคะ อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เนาะ ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบมันอึดอัดอะ เออ มันดูมันไร้ซึ่งทิศทางนะคะ ในการทำงานของคุณ อาจจะออกแนวแบบประมาณว่าคุณอาจจะเป็นตำแหน่งหนึ่ง แต่ว่าอาจจะต้องพ่วงอะไรงานอะไรก็ไม่รู้นะคะ พ่วงงานแอดมินอะไรเข้ามามากมายด้วยก็เป็นไปได้นะ อาจจะอารมณ์ประมาณว่าแบบ ออกแนวแบบว่าจับฉ่ายหรืออะไรประมาณนั้น อาจจะต้องแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะที่มีอยู่ในบริษัทคุณอะเออไม่ว่าจะเรื่องอะไรงานเล็กงานใหญ่นะคะ ก็เอามาไว้ที่คุณหมดเลยนะ แต่ถามว่าคุณชอบไหมอะไองานที่คุณทำหรือว่าบริษัทองค์กรที่คุณอยู่คุณก็ชอบอยู่แหละนะเออคุณอาจจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ คุณถึงได้แบบ สามารถอยู่ที่นี่ได้อะถึงแม้ว่างานของคุณมันจะไม่ค่อยแฮปปี้ก็ตามนะจ๊ะ มันอาจจะมีความวิตกกังวลในเรื่องของรายได้ของคุณเข้ามาด้วยก็ได้นะ อาจจะแบบประมาณว่า งานที่คุณทำอยู่ก็ชอบแหละก็รักก็ชอบแหละแต่ว่ารายได้มันอาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร อาจจะไม่ได้อย่างที่คุณหวังตั้งใจไว้นะอาจจะทำให้คุณรู้สึกมันผิดหวังเสียใจ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยอยู่บริษัทอื่นมาก่อนแล้วมันเอ่อได้ได้ผลตอบแทนที่มันดีกว่านี้อะไรประมาณนั้นทำให้คุณคิดถึงแบบ งานก่อนๆเรื่องเก่าๆในอดีตอะที่มันผ่านมาที่คุณเคยได้รับเงินที่มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรมากกว่านี้อะไรประมาณนั้นช่วงนี้นะคะตัวคุณรู้สึกว่าคุณแบบไม่ได้รับความยุติธรรมเนาะไม่เป็นธรรมกับตัวคุณเลยอะ เนี่ยเหมือนคุณอยากจะได้รับความยุติธรรมนะคะบางสิ่งบางอย่างนะในการทำงานของคุณคุณอาจจะอยากให้ผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานของคุณเห็นความสำคัญของคุณมากขึ้นก็ได้หรือว่าอาจจะอยากให้บริษัทของคุณนะคะช่วยนะคะจัดขอบเขตนะคะการทำงานของคุณให้มันชัดเจนมากกว่านี้ เพราะว่าบางทีมันก็ทำงานแบบครอบจักรวาลเลยจริงๆนะเป็น The World เนี่ย เออแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะจ๊ะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วประมาณนั้นน่ะ แล้วก็ในบางท่านนะคะอาจจะมีแบบคดีความเนาะฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรกันด้วยก็ได้นะคะอาจจะเป็นแบบ คดีความอะไรกันกับ บริษัทเนี้ยแหละอาจจะมีการแบบฟ้องร้องนะคะเรียกความเป็นธรรมอาจจะได้รับค่าจ้างนะคะ ไม่ครบหรือว่าอะไรกันประมาณนี้ทำให้ต้องมีการไปฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรกันด้วยก็ได้นะ ไปต่อค่ะเราไปดูเรื่องการเงินของคุณเพื่อนๆกันบ้างนะจ๊ะเรื่องการเงินนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สามถ้วยนะจ๊ะ สามถ้วยอัศวินถ้วย ไม่ใช่อัศวินถ้วยอัศวินเหรียญนะคะแปดไม้เท้านะจ๊ะ ข่าวดีข่าวดีว้าว หกไม้เท้าก็มานะคะไพ่ดีนะการเงินน่ะ Temperance นะคะ ในเรื่องของสถานการณ์การงานของคุณอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่าในเรื่องของการเงินของคุณนะคะเหมือนว่ามันจะได้ข่าวดีแหละ อืม เหมือนว่า อาจจะมีแบบโชคลาภอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะที่ได้มาจากเพื่อนก็เป็นไปได้นะ เออ เพื่อนคุณอาจจะให้เลขเด็ดมาก็ได้อะไรประมาณนั้น แล้วคุณก็อาจจะไปซื้อเก็บไว้นะคะ แล้วอาจจะแบบถูกหวยรวยเบอร์นะคะ แบบว่าฉลองกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ อ่ะ ก็ อาจจะต้องแบบ ถามเพื่อนดูเนาะ <laughs> เพราะเหมือนว่าจะมีโชคลาภอะไรสักอย่างอะจากเพื่อนๆของคุณอะจากการไปปาร์ตี้สังสรรค์อะไรกันนะแล้วก็แบบ อาจจะมีการคุยเมาท์มอยอะไรกันเนอะแล้วก็แบบอาจจะได้เลขอะไรมากันนะก็ลองไปซื้อกันไว้ดูนะจ๊ะมันมีเกณฑ์ว่ามันจะมีข่าวดีเนี่ยแหละในเรื่องของการเงินของคุณน่ะ การเงินของคุณนะคะคุณอาจจะมีการแบบว่าต้อง เอ่อ หยิบซ้ายจ่ายขวาเนอะ โยกตรงนั้นมาไว้ตรงนี้เอาตรงนี้ไปไว้ตรงนั้นเอาตรงนั้นมาโปะตรงนี้อะไรประมาณนั้นนะจ๊ะแต่ ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าไม่มีนะคะมันมีนะคะเงินน่ะมีเข้ามานะแต่มันเป็นแบบเข้ามือซ้ายนะแล้วมันก็ผ่านออกไปนะคะรับซ้ายจ่ายขวากันไปเลยทีเดียวนะอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นแบบมีเป็นกอบเป็นกำเก็บออมอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่มันก็มีเกณฑ์อยู่นะคะว่าการเงินของคุณน่ะมันก็อาจจะสืบเนื่องเกี่ยวพันมาจากเรื่องการงานของคุณเนี่ยแหละที่การงานของคุณนะคะมันอาจจะได้รับความติดได้รับความยุติธรรมเพิ่มมากขึ้นเนอะเหมือนกับว่าผู้ใหญ่นะคะอาจจะให้ ให้เอ่อ มีการโปรโมทอะโปรโมทปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรให้กับคุณก็ได้นะทำให้คุณแบบว่าการงานมั่นคงขึ้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเงินของคุณมันก็จะตามมานะคะพ่วงมากับเรื่องของการงานของคุณนั่นแหละ อ่ะประมาณว่าแบบ การงานดีขึ้นการเงินก็จะดีขึ้นไปด้วยประมาณนั้นนะคะเพราะว่าถ้าการงานดีขึ้น เงินเดือนคุณก็ได้ปรับเปลี่ยนนะคะได้ปรับเปลี่ยนเงินเดือนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะจ๊ะ บางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์นะคะว่าคุณอยากจะ เหมือนอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นการอยากทำธุรกิจนะคะร่วมหุ้นลงทุนอะไรกับเพื่อนฝูงของคุณก็เป็นไปได้ด้วยนะคะแต่ว่าถ้าคุณจะ ลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่นะคะกับเพื่อนของคุณนะคะก็ขอให้เป็น คนที่เป็นเอ่อ เพื่อนสนิทของคุณจริงๆอ่ะคนที่คุณไว้ใจได้จริงๆเนาะแล้วก็อาจจะให้คุณนะคะลงทุนแค่แบบ เล็กน้อยก่อนนะคะอย่าเพิ่งลงทุนเยอะนะถ้ามันดีนะคะก็ค่อยเพิ่มทุนค่อยว่ากันไปเนาะอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะเพราะว่าพลังงานหลักของคุณมันมี Tower ขึ้นมาอยู่นะจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งแบบว่า อย่าเพิ่งใจใหญ่นะคะ อย่าเพิ่งใจใหญ่ อย่าเพิ่งใจนักเลง อย่าเพิ่งทุ่มเงินไปเยอะนะคะ ให้แบบลงทุนแค่แบบระดับ starter ก่อนนะคะ เล็กๆน้อยๆไปก่อนเนาะ แล้วก็อาจจะต้องดูเพื่อนดีๆนะจ๊ะว่าแบบไว้ใจได้ไหมนะคะ เพราะว่าบางทีในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ เงินเงินทองทองบางที มันก็ไม่เข้าใครออกใครนะคะ ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงเนาะ แต่มันก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีอยู่นะคะ ถ้าคุณ จะไปลงลงทุนนะคะ ลงหุ้นกับเพื่อนนะจ๊ะ มาต่อกันที่เรื่องความรักกันดีกว่าค่ะ ขอดูพลังงานความรักนะคะ ของเพื่อนๆหน่อยจ้ะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ พลังงานความรักของคุณนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ว้าว ขึ้นมาเป็น The Sun เลย สิบถ้วย หนึ่งเหรียญนะคะ The Hermit คุณอาจจะดีลกับชาวราศีกันหรือเปล่า และ Judgment นะคะ เรื่องราวความรักนะคะของคุณนะกับกับใครคนนั้นนะคะ เหมือนว่าบางท่านนะคะอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วเนาะ อาจจะเป็นพ่อแม่ลูกกันด้วยก็ได้นะคะ แต่ถ้ายังไม่ได้เป็นครอบครัวกัน เหมือนว่ามันก็ มีเกณฑ์นะคะว่าก็จะมีความสุขนะ มีความสุขมีความสมหวังกันดีนะคะ ได้แบบว่าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะคะ คู่ครองคนรักเนะคุณกับเขานะคะ ถ้าเป็นพ่อแม่ลูกกันก็เนี่ยอยู่กันแบบเป็นครอบครัว น่ารักอบอุ่นกันเลยทีเดียวว่ามันมีความสุขมีความสมหวังมีความสำเร็จ ถ้าใครนะคะที่ก่อนหน้านี้นะเคยทะเลาะอะไรกันนะคะ แล้วก็นิ่งเงียบกันไปนะคะ มันจะมีการ เอ่อปลุกความสัมพันธ์ที่มันเคยตายกันไปแล้วนะคะ ให้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งแหละ มันจะมีการให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ เพราะว่าตัวคุณเองนะคะ ก็ไปคิดไปทบทวนมาแล้วแหละว่า สุดท้ายแล้วนะคะ มันก็ มันก็ ไม่ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนใจ ไม่ได้อยากจะไปหาใครใหม่เนาะ ก็คือคนนี้แหละ นั่นแหละ คุณก็จะไปหาคำตอบให้กับตัวคุณเองได้เนาะ แล้วก็จะมีการเนี่ยแหละค่ะ กลับมาขอโอกาสให้โอกาสกันอีกครั้งนึงนะ ในความสัมพันธ์นะคะ กลับมานะ ปลดปล่อยนะคะ ความทุกข์ความทรมานนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงออกไปเนาะ แล้วก็ เหมือนมันอาจจะมีการได้เคลียร์อะไรกันนะคะ ระหว่างคุณกับใครคนนั้นเนาะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่เข้าใจอะไรผิดกันไปก็ได้นะคะ แล้วก็ อาจจะได้มาเคลียร์ใจกันใหม่เนาะ แล้วก็กลับมามีความสุขมีความสมหวังให้กันและกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า ตัวคุณเองนะคะ ก็รู้สึกว่าคนคนนั้นนะคะ ก็เป็นแสงสว่างให้ชีวิตคุณเนาะ แล้วเขาก็เป็นความสุขของคุณด้วยนะคะ ไปดูพลังงานความรักในฝั่งของใครคนนั้นกันบ้างดีกว่านะคะ พลังงานความรักนะคะในฝั่งของใครคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ ว้าว สี่ไม้เท้า คิงเหรียญนะคะ คิงไม้เท้า The Strength นะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีสิงห์นะ และ Queen เหรียญ โอ้ย ขึ้นมาเป็นไพ่คู่กันเลยนะจ๊ะ คิงกับ Queen นะคะ คุณกับเขาอ่ะ เออมีความเป็นคู่กันเหรอเนาะ เป็นคู่ที่แบบมันมีความผูกพันนะคะ มีความรักความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างเหนียวแน่นกันอยู่นะ ต่อให้คุณจะแบบว่ามีปัญหาอะไรกันนะคะ คุณสองคนก็ให้อภัยกันได้นะ เพราะว่าหน้าไพ่นะคะ มันเป็นแบบว่า The Strength ขึ้นน่ะ เหมือนว่ามีคนที่จะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะ ที่เขาแบบเหมือนกับจะยอม ยอม เอ่อ ยอมแบบประมาณว่า ใจเย็นลงนะคะ พยายามที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆอะ ด้วยความอ่อนโยน ด้วยความ เอ่อ ความนิ่ง ความเงียบนะคะ เอ่อ ประมาณนั้น ใช้ความนิ่งนะคะ สยบความเคลื่อนไหวกันเลยทีเดียวนะ คุณกับเขานะคะ ต่างคนนะ ต่างก็มีความรักนะคะ ที่แบบมั่นคงนะ ให้กันและกันนะคะ เนี่ย มั่นคงต่อกันมากๆเลยแหละ แต่มันอาจจะ ปัญหาที่ทำให้คุณสองคนมีปัญหากันน่ะ มันอาจจะมาจากการที่มีคนบ้างานน่ะ เออ อาจจะ อาจจะเป็นฝั่งคุณที่บ้างานเกินไป อาจจะเป็นฝั่งเขาที่บ้างานมากเกินไป จนแบบไม่ ไม่ได้สนใจในความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ก็เป็นไปได้นะ ทำให้แบบมีการงอนกันเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่า คุณทั้งสองคนนะคะ มันเป็น เป็นคู่ที่แบบ มีความมั่นคงกันดีอะ แล้วถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้มันมีปัญหาอะไรกันนะ มันก็เคลียร์กันได้นะคะ เพราะว่าคุณสองคนเนี่ย ถ้าใครที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวกันนะ เหมือนคุณสองคนนะคะ ก็มีการวางแผนนะ ที่จะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ บางท่านก็อาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการซื้อบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ ร่วมกัน สร้างบ้านปลูกบ้านร่วมกันก็เป็นไปได้ หรือว่าการย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะ เป็นครอบครัวเดียวกันประมาณนั้นนะ ดูแล้วนะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะคะ ทะเลาะกันโกรธกันนะคะ เดี๋ยวก็เคลียร์กันได้นะจ๊ะ แต่อาจจะต้องใช้ความใจเย็นนะคะ ใจเย็นนะ แล้วก็ใช้เหตุและผลนะคะ ที่จะคุยกันดีๆนะคะ เพราะว่าคุณสองคน เอ่อ ก็มีความรักนะคะ เป็นพื้นฐานให้แก่กันและกันอยู่เนี่ยแหละ แต่ทีเนี้ยว่ามันอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์และคำพูดกันให้มากๆนะคะ เนาะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานหลักเป็น Tower นะจ๊ะ ก็ต้องใจเย็นๆนะคะ เคลียร์กันดีๆเนาะ อย่าใช้ความรุนแรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแบบ เอ่อ เคลียร์กันแล้วมันรุนแรงนะคะ เดี๋ยวมันจะบานปลายนะคะ เดี๋ยวมันจะ เอ่อ ความสัมพันธ์มันจะพังถล่มกันไปนะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันไว้เนาะ ทีนี้เรามาดูคำแนะนำกันบ้างดีกว่า สิ่งที่จะเกิดในอนาคตนะคะ ขอไพ่คำแนะนำหน่อยค่ะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง The High Priestess สี่ถ้วย ควีนถือไม้เท้าขึ้นมาเป็นไพ่คู่อีกแล้ว สองดาบนะจ๊ะ และเด็กเหรียญนะคะ มันจะมีการงอนงอนะคะ ขอโอกาสกันอีกครั้งนึงแหละในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ในบางคู่นะคะ อาจจะมีการบล็อกการปิดกั้นอะไรกันไปเนอะ อาจจะบล็อกเฟซบล็อกไลน์อะไรกันไปแล้วก็ได้นะจ๊ะ แต่ว่าใครคนนั้นนะคะ เขาก็จะกลับเข้ามาแหละ มาง้อนะ มาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งคืนดีกันนะ ให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะตาเองอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ <laughs> เขาก็จะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่จะกลับเข้ามาแบบ แบบเนียนๆนะ มันจะเรียกว่าอะไรล่ะ คือคุณสองคนน่ะ ก็แบบก็รู้จักกันดีแล้วแหละ เออ เพราะฉะนั้นถ้ากลับมาง้ออะไรกันอีกครั้งหนึ่งมันอาจจะแบบไม่ได้ ไม่ได้ง้อแบบมีพิธีรีตองอะไรมากอะ เออ ก็กลับมาแบบ อ่ะ ว่าไง ดีกันได้หรือยังอะไรประมาณนั้นเนาะ อ่ะ ก็อาจจะมีการแบบว่าลังเลใจเกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะลังเลใจนะ ถ้าเขามาง้อคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณอาจจะลังเลว่าแบบ เออ จะเอายังไงดี จะกลับไปคืนดีดีไหม หรือว่าจะตัดใจจากเขาไปดีอะไรประมาณนั้น ก็ยังมีความลังเลอยู่อะ เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าคนรักนะคะ ไม่ค่อยได้ดั่งใจเนอะ บางทีก็แบบว่าทำอะไรที่แบบมันค่อนข้างขัดใจคุณก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะแบบว่า อืม รู้สึกแบบเบื่อๆนะคะ ในบางครั้ง บางทีนะคะ เขาก็อาจจะพูดจาไม่ค่อยดีใส่คุณก็ได้นะ อาจจะใช้อารมณ์นะคะ แล้วก็คำพูดนะที่มันรุนแรงนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าบางทีก็เบื่อๆเซ็งๆเหมือนกันเนอะ ทำไมเขาไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลย ทำไมเขาไม่เป็นเหมือนอย่างตอนแรกๆที่จีบเราใหม่ๆเลย ทำไมพอคบๆกันไปแล้วเขาเป็นคนแบบนี้ ทำไมเขาไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยใส่ใจเราเลย ทำไมเขาแบบ สนใจแต่เรื่องงานนะ เออ คิดถึงแต่เรื่องงานไม่ค่อยสนใจเรามากมากเท่าที่ควรเลยประมาณนั้นนะ จริงๆแล้วเหมือนคุณอารมณ์ประมาณว่าคุณน้อยใจเนาะ ที่เขาแบบทำงานเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยสนใจใส่ใจคุณเหมือนอย่างที่เคยอะประมาณนั้น แล้วก็ไพ่ The High Priestess ขึ้นมาเนี่ยนะคะ อยากจะให้คุณทั้งคู่นะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหานะคะ มีเรื่องอะไรที่มันค้างคาใจนะคะ อย่าเก็บไว้ในใจนะคะ ให้บอกมันออกไปเนาะ เพราะบางทีนะคะ คุณอาจจะเก็บอะ แล้วก็ไม่พูดไม่บอกเขาออกไป แล้วทีเนี้ยพอเก็บมาไว้มากๆนะคะ มันทำให้คุณแบบเครียดเนาะ มันเป็นการสะสม สะสมความไม่พอใจอะ เอาไว้ในใจของคุณคนเดียวอะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไม่ได้รู้ตัวหรอกว่าเขาทำอะไรผิดไป ทำอะไรพลาดไปอะ ฉะนั้นให้เคลียร์กันเนาะ บอกกันนะคะ พูดกันบอกกันดีๆนะคะ เพราะถ้าคุณเก็บไว้ในใจมากเกินไปก็พังนะจ๊ะ พังนะ เพราะว่าบางทีมันเก็บเก็บเก็บสะสมไง พอถึงวันหนึ่งมันระเบิดออกมานะคะ ก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องจุดนี้ด้วยนะคะ ก็มีอะไรก็รีบเคลียร์กันนะวันนั้นเลยนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้ อย่าไปเก็บสะสมไว้ อย่าไปคิดว่าแบบเออช่างมันเถอะอะไรเงี้ยนะคะ บางทีมันแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็จริง แต่ถ้ามันเก็บมากๆเข้าอ่ะ มันก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันพังได้นะจ๊ะ โอเคค่ะ พลังงานความรักนะคะ ของเพื่อนๆก็เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ